ค่ะชื่อพลอยนภัสค่ะ
อันนี้คือน้องพลอย ครับนามสกุลครับ
ช่วยชูทรัพย์ค่ะ
ช่วยอยู่ทรัพย์นะครับน้องพลอยนิดนึงก่อนทานบริน่าเคดีกับอารยาเนี่ยน้องพลอยมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับอะไรครับ
ชอบหืดค่ะ
หอบหืดเหรอเป็นมานานหรือยัง
3 ปี
3 ปี
ค่ะ
โอ้3 ปีแล้วก็ไปรักษากับหมอไหมไปหาหมอไหม
ค่ะไปค่ะ
แล้วดีขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วปัจจุบันนี้ยังเป็นอยู่ไหม
ไม่มีอาการแต่ต้องพ่นยาอยู่
อ๋อไม่มีอาการต้องพ่นยาอยู่
ค่ะ
ครับแล้วทีนี้เนี่ยที่ก่อนที่จะมาทานโพลีน่าเคดีเนี่ยตอนนั้นยังเป็นอยู่ไหม
เป็นค่ะ
เป็นใช่ไหมครับตอนนี้ทานมานานหรือยัง
อารยา
กับเคดีนะครับกล่องนี้ทานมานานหรือยังครับ
ค่ะอันนี้2 ขวดอันนี้2ขวดเหมือนกันค่ะ
กี่เดือนแล้วครับกี่เดือนประมาณ2
ประมาณเดือน2 เดือนค่ะ
เดือนครับ ก่อนทานเนี่ยที่เป็นหอบหืดเนี่ยเป็นเยอะไหม
เป็นเยอะค่ะ
มันอาการมันเป็นยังไง
หายใจไม่ได้
หายใจไม่ได้ต้องพ่นไหมตอนนั้น
ทั้งพ่นทั้งฉีดทั้งกินค่ะ
โอ้ทั้งพ่นทั้งฉีดทั้งกินนะคือวัน วันหนึ่งเนี่ยพ่นกี่ครั้ง
เช้า2เย็น2ค่ะ
อืม
โอ้
เช้าสองเย็นสอง
เช้า2เย็น2คือวันละ4 ครั้ง
ค่ะแต่ตอนนี้ลดคือยาฉีดไม่ต้อง
ใช่ค่ะ
ยาทานไม่ต้องพ่น2 ครั้งเช้าเย็น
โอ้ ยากินไม่ต้องยาฉีดไม่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่พ่น
พ่นเช้าเย็นค่ะ
เช้า 1 ครั้งเย็น1 ครั้ง
ค่ะ
แต่ปกติสอง
ใช่ไหม
ใช่
ก็คือที่พ่นน้อยลงกินยาน้อยลงสาเหตุเกิดจากกินพอลิน่าเคดีกับอารยาใช่ไหม